สวัสดีครับทุกคนครับผม bosskerati ครับเราไม่ได้เจอเครื่องพิมพ์กันมานานแล้วนะ นานนานแค่ไหนไม่นานมากก็ทุกอาทิตย์ก็ลงเครื่องพิมพ์
ก็ใช่แต่ว่าเราไม่ได้มาอัปเดตเครื่องพิมพ์จริงๆจังกันมาน่าจะเป็นเดือนแล้วแหละ
อ๋อคือพิมพ์โชว์อย่างเดียวไม่ได้อัปเดตอะไรเลยอ๋อ
ใช่พิมพ์โชว์อย่างเดียวนะครับ
โอเค อัปเดตสักหน่อยแล้วกันเครื่องนี้จริงๆมันเป็นปรินเตอร์เครื่องแรกตอนแรกที่ซื้อมาเนี่ยเป็นรุ่น ender5 เป็นรุ่นเริ่มต้นก็คือ 10,000 บาทคุณมีเครื่องพิมพ์ได้เลยมันก็พิมพ์ได้ดีอยู่แป๊บหนึ่งแล้วมันก็พังไปอย่างที่เล่าให้ฟังแล้วหลังจากที่มันพังไปผมก็พยายามมาซ่อมมันมากๆจนกระทั่งผมรู้ตัวอีกทีคือผมเปลี่ยนทุกชิ้นส่วนมาละ
อืม คือตอนนี้ไม่มีคราบความเป็น Ender อยู่เลยใช่ไหม
ผมนับอันเดิมของมันก็แล้วกัน
อ่า
มีโครงมีสายพานเดิมแล้วก็มอเตอร์ยังใช้มอเตอร์เดิมอยู่แกนฝั่งนี้เดิมที่เหลือเปลี่ยนหมดเลย
โอ้โหคราบเดิมน่าจะเหลือสัก10%
20 20 20 ให้ถึง20แล้วกันเล่าให้ทุกคนฟังก่อนว่าทำไมผมถึงตั้งใจทำกับมันขนาดนี้เวลาเราซื้อของอะไรมาเราใช้แป๊บเดียวแล้วพังเรารู้สึกว่าเราแบบฝีมือไม่ถึงไหมคุณเคยเป็นไหม
20%นะ อ๋อเคยเป็นเคยเป็น
ผมก็รู้สึกอย่างนั้นกับเครื่องพิมพ์สามมิติเว้ย
อ่าฮะ
ผมรู้สึกว่ามันพังง่ายหรือกูโง่วะ มันไหนวะผมก็เลยพยายามซ่อมมันมาตลอดจนกระทั่งตอนนี้ผมคิดว่าผมประสบความสำเร็จแล้วนะในการทำให้เครื่องพิมพ์ได้ใช้การได้เพราะว่าตอนนี้มันพิมพ์มาแล้ว350ชั่วโมง
โอ้
300ชั่วโมงนี่ผมให้ผ่านแล้วตามหลักถ้าใครไม่เคยใช้เครื่องพิมพ์ดีดไม่ใช่เครื่องพิมพ์สามมิติคิดซะว่าเครื่องพิมพ์กับรถยนต์นี้เหมือนกันเลยทุกๆพันกิโลหมื่นกิโลก็ต้องเช็ครอบนะ
อ๋อ
แต่รถยนต์เนี่ยวัดเป็นกิโลเมตรเครื่องพิมพ์เราวัดเป็นชั่วโมงพิมพ์วิ่งไป500ชั่วโมงคุณต้องเปลี่ยนลูกปืน
อ่า
อะไรอย่างนี้หลังจากรอบที่แล้วเนี่ยเราก็ตั้งใจพิมพ์สามมิติแจกคนดูกันมากเลยเพราะเราไม่รู้จะทำอะไรแล้วแล้วก็มาที่สีเขียวก็เลย มากับเจ้าสิ่งนี้
อ่า
นี่สิ่งนี้คือ Creeper เวอร์ชันยังไม่ทาสี Creeper เป็นตัวละครจาก Minecraft ครับทุกคนใครที่ไม่เคยเล่น Minecraft นะมันเป็นเกม Open World ที่คุณก็เข้าไปใช้ชีวิตอยู่ในนั้นแหละแล้วถ้าเกิดตอนกลางคืนอ่ะคุณไม่สร้างบ้านให้ทันเวลาไอ้ตัวนี้จะมาตีคุณ แล้วคุณก็จะตาย
จะโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้นะครับเป็นผี
เดี๋ยวไว้พูดถึงตอนท้ายคลิปว่าเราจะทำสีมันยังไงเราจะแจกคนดูยังไงอันนี้เดี๋ยวค่อยพูดคือที่ผมจะลากมาเนี่ยผมจะลากก่อนว่าผมเริ่มโปรเจกต์เนี้ยเพราะว่ามันมีสีเขียวเราก็เลยจะพิมพ์สีเขียวจากคนดูสุดท้ายเวลามันไม่พออันเนี้ยพิมพ์ด้วยหัว 0.4 ป่ะวะ ใช่ใช่อันนี้หัว 0.4
โอ้โหนี่แค่เห็นชิ้นงานนี่รู้เลย
ใช่ ชี้เหมือนหมอเลยพลิกดูแล้วแบบเส้นมันความหนาประมาณเท่าไหร่วะพอจะเดาได้ละ
<laughs> อ่า
เอาวันว่านี่คือ 0.4 แล้วเสร็จปุ๊บวันที่เราพิมพ์อันนี้เสร็จอะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแจกอันนี้อันเดียวมันเล็กไปหน่อยผมก็เลยเฮ้ยผมมีเวลา2วันผมต้องทำไงให้ได้ผมมาพิมพ์ตัวนี้ใหญ่ๆขึ้นมาแล้ววิธีการที่จะพิมพ์ใหญ่ๆในเวลาน้อยๆอะถ้าเกิดคนส่วนใหญ่ที่ไม่เคยใช้เครื่องพิมพ์ก็จะรู้สึกว่าเขาทำให้หัวพิมพ์ขยับไวขึ้นสิวะหัวพิมพ์ไวขึ้น2เท่าแล้วก็พิมพ์เสร็จเร็วขึ้น2เท่าแม่งไม่ได้ <laughs> เพราะว่าพลาสติกแม่งเพิ่มขึ้น 7 เท่าจำได้ไหมจาก
อ่าใช่
EP ที่แล้ว เพราะฉะนั้นคนที่เขาออกแบบเครื่องพิมพ์กันเนี่ยเขาก็เลยค้นพบกันมาแล้วแหละว่าการเอาหัวไวขึ้นน่ะมันไม่ได้ช่วยขนาดนั้น
อืม
สิ่งที่จะช่วยอ่ะก็คือ nozzle nozzle คือหัวพิมพ์ก็คือรู 90% ของคนทั้งโลกที่พิมพ์สามมิติ ใช้หัวพิมพ์แค่ 0.4 ไม่ค่อยมีใครขยับไปหัวอื่นเท่าไหร่ ผมเดาว่า 2 สาเหตุนะ สาเหตุที่ 1 ก็คือไม่กล้าเปลี่ยน
พอเปลี่ยนแล้วมันต้องทำอะไรอีกเยอะเลยใช่ไหม
มันต้องจูนไง
อ่า
มันต้องจูนหัวใหม่ หรือ 2 เครื่องพิมพ์แม่งห่วยจัด แม่งพังก่อน
<laughs>
ไอ้รุ่น ender5 เนี่ย ผมก็ไม่เคยเปลี่ยนหัวจริงอะแม่งพังก่อนจริง
อืม
เห็นไหมแต่ว่าตอนนี้ผมทันเปลี่ยนแล้วเพราะว่าเครื่องผมแม่งฟิตโอเคเดี๋ยวอธิบายเรื่องหัวก่อน
ครับ
ความตั้งใจของเราอะในการพิมพ์ creeper ตัวใหญ่เนี่ยก็คือเราต้องเอาพลาสติกออกมาให้ได้มาก แปลว่าสมมุติว่าเรามีเส้นที่หนา 0.6 เนี่ย ถ้าเกิดเราใช้หัวเดิมหัว 0.4 เนี่ยแม่งต้องวิ่ง 2 รอบ รอบแรก 0.4 วิ่งที่ 2 0.2 วิ่งให้มันครบความหนาเส้นที่เราต้องการ
อ่ะ
0.6 แต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนหัวล่ะ ถ้าเกิดเราเปลี่ยนหัวให้มันใหญ่ขึ้นแทนอ่ะ ก็แปลว่าในขนาดเส้นที่มันเท่าเดิมอ่ะเราวิ่งแค่รอบเดียว
อ่าเออก็จะประหยัดเวลาขึ้น
เข้าใจไหม ใช่เส้นมันหนาขึ้น อันเนี้ยคือ concept ของการที่ผมพยายามจะจูนเครื่องให้มันปริ้นหัวใหญ่มากขึ้น ตอนแรกผมก็ใจใหญ่ผมก็ซื้อหัว 0.8 มา ก็คือหัวใช่
เป็นสองเท่าเลย
หัวใหญ่กว่าเดิม2เท่า
อ่า
ปรากฏว่าผมก็ใส่หัว 0.8 แล้วผมก็จูนอยู่ 2 วัน แล้วค้นพบว่าไม่ได้ว่ะ สาเหตุที่มันไม่ได้เนี่ย มันเป็นเพราะว่าพัดลมเป่าชิ้นงานของผมอะแม่งแรงไม่พอ ปกติตอนหัว 0.4 เนี่ยพลาสติกมันไหลออกมา มันก็เย็นแข็งทัน แต่พอมันออกมากเป็น
อ่า
0.8 อะมันเย็นไม่ทัน พอมันเย็นไม่ทันแล้วมันก็เลยย้วย
อ่าโอ้โห
อันนี้คือ 2 วันที่ผมพูดถึงว่าผมเสียเวลาจูนกับมันอะปกติเวลาจูนอะจะไม่ค่อยมีใครได้เห็น เพราะว่าไอ้ชุดพวกนี้ผมก็จะเอาไปรีไซเคิลไม่ก็ทิ้งหมดเลย แล้วปกติมันจะชิ้นเล็กมาก แต่ด้วยความที่พอเป็นหัว 0.8 ปุ๊บอะทุกอย่างมันใหญ่ขึ้นหมด
อ่า
ผมก็เลยแบบเฮ้ย ก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะเอาชุดจูนของเราเนี่ยออกมาให้ทุกคนได้เห็นเพราะมันใหญ่มาก
มันดูมีตัว test หลายแบบเนาะ
ใช่มากๆ มันมาจากโปรแกรม Super Slicer ครับ ผมจำไม่ได้อันไหนก่อนหลังนะครับ แต่ว่ามันจะมี step ของมันอยู่ว่าคุณต้องทำไหนก่อนหลังไปหาในโปรแกรมก็แล้วกัน
อืม
หมายถึงแบบ
อ๋อ
คนที่จะเล่นตามมานะ สิ่งนี้เขาเรียกว่า first layer calibration การที่คุณจะจูนว่าเครื่องพิมพ์คุณพิมพ์ชั้นที่ 1 ถูกต้องอ่ะ คุณจะเช็คยังไงคุณก็ต้องพิมพ์ออกมาสิวะ <laughs> ก็เลยสั่งให้มันพิมพ์ชั้นแรกเท่านั้นเอง และการพิมพ์ชั้นแรกเนี่ยมันก็พิมพ์เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแค่นั้นเอง แล้วถ้าเกิดมันพิมพ์สวยอ่ะเราก็พอจะเดาได้แล้วว่า
อืม ชั้นต่อๆไปก็อาจจะโอเคใช่ไหม
ดีชัวร์
ดีชัวร์เลย
ถ้าชั้นหนึ่งดีชั้นต่อไปดีเลย
อ๋อ
เราต้องทำชั้นที่หนึ่งให้ดีก่อน แล้วอันเนี้ยมันมองไม่ค่อยเห็นใช่ไหมมันเล็กเนี่ย
อ่า
0.4 แต่พอคุณทำ test เดียวกันแล้วเป็นหัว 0.8 อ่ะขนาดแม่ง ใหญ่ขึ้น วิธีการ calibrate เดียวกันแต่ขนาดต่างกันเพราะหัวพิมพ์ เหมือนผมคุยเลโก้อยู่เลยนะความรู้สึก
<laughs>
ขั้นตอนต่อมาหลังจากจูน first layer เนี่ย สิ่งนี้เรียกว่า temperature tower ก็คือว่าเราก็สั่งให้มันว่าชั้นที่1เนี่ยพิมพ์อุณหภูมิที่ร้อนที่สุดที่เราคิดว่าพลาสติกอันนี้มันควรจะพิมพ์ แล้วแต่ละชั้นเนี่ยเครื่องพิมพ์มันก็จะเปลี่ยนอุณหภูมิเอง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นผมกดสั่งพิมพ์ครั้งเดียวเนี่ยผมก็เอาออกมาดูด้วยตาเปล่าได้เลยว่าเฮ้ยอันไหนมันสวยวะแล้วก็ในขณะเดียวกันผมก็สามารถเอามาหักเอ้ยเชี่ยเนี่ยเอามาหักได้ว่าเอออ๋ออันนี้ความแข็งแรงมันประมาณไหน ปกติก็คือไซส์จิ๋วมาก อันนี้คือ 0.8 มันเลยจัมโบ้มาก
อ๋อ
ปกติมันเล็กมาก มันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้
อ๋อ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 
หลังจากเราจูนอันนั้นเสร็จก็จะมี extruder calibration อันนี้คือการจูนว่าพลาสติกที่ไหลออกมาจากหัวเนี่ย มันเยอะไปหรือน้อยไป
เป็นค่าความแรงในการดันพลาสติกออกมาอย่างนี้ถูกปะ
ใช่ใช่โมเดลเนี้ยวิธีการทำงานของมันก็คือว่ามันก็จะพิมพ์สิ่งนี้ขึ้นมา แล้วไอ้ layer สุดท้ายเนี่ยมันจะพิมพ์วงกลมหนึ่งรอบ แล้วเสร็จปุ๊บเราก็เลยต้องมาดูว่าวงกลมไหนที่เราคิดว่าสวยที่สุด ซึ่งถ้าเกิดคนทั่วไปดูมึงไม่มีทางดูออกอะ
เออก็ดูคล้ายๆกัน
แม่งเป็นวงกลมหมดเลยอะแต่ว่าถ้าเกิดพอคุณเป็นหมอเครื่องพิมพ์อย่างผมเนี่ยคุณทำเครื่องพิมพ์ตายมานับไม่ถ้วน คุณก็จะเริ่มรู้ละว่าอ๋อ
<laughs>
ไอ้ศูนย์เนี่ยอันนี้คือถือว่าเยอะไปนะเพราะว่าพอหัวมันมาถึงตรงนี้ปุ๊บแล้วมันฉีดออกแล้วก็หยุดฉีดแล้วหัวมันก็ออกไปเนี่ยแทนที่เส้นมันจะกลมอ่ะมันอ้วนหน้าอ้วนท้าย
อ๋อแปลว่าเยอะไป
แปลว่าเยอะไปอัน2นี่เอ้ยหัวนี้โอเคคิดว่าพอดีเราก็เอาค่า-2 -2นี่คือนับจาก 100% -2 ก็คือ 98%
อ่า
แล้วก็ต่อไปผมก็มีจูนอีกอันนี้นะฮะเรียกว่า top ผมจูนข้างบนอ่ะอย่างนี้ดีกว่าคือข้างในเนี่ยมันกลวงอยู่แล้วทุกคนเข้าใจไหมมันกลวงแล้วข้างบนน่ะมันไม่กลวงนี่หว่าเพราะฉะนั้นเราจะจูนยังไงเพื่อให้ make sure ว่าข้างบนน่ะมันไม่กลวงแน่ๆเราก็เลยต้องพิมพ์โมเดลแบบนี้ขึ้นมาแล้วเราก็มาเลือกกันว่าค่าไหนวะที่ไอ้ข้างบนเนี่ยแม่งจะไม่มีรูเว้ยเราก็จูนหาไปเรื่อยๆโอ้มันมีจูนหลายอันเลยว่ะอันนี้อันแล้วกันอันนี้เป็นการจูน
อืม
bridge
บริด
เวลาเราพิมพ์บนอากาศเราจะรู้ไงว่าใต้ท้องช้างมันย้วยไม่ย้วยมันสวยไหมมันตรงตามที่โมเดลเราเขียนหรือเปล่า
อ่า
เราจะปริ้นสะพานขึ้นมามากมายเพื่อเอามาดูข้างล่างเลยหลักๆคือเอามาดูข้างล่างว่าเฮ้ย
เส้นมันย้วยไหม
เส้นมันย้วยไหมมันเยอะไปมันน้อยไปเราจะยังไงบ้าง
มันแข็งแรงหรือเปล่านะครับ
นะฮะอันนี้คือการจูน bridge
Bridge นี่คือส่วนที่เขาใช้วิธี overhang หรือเปล่า
ใช่แต่ข้อแตกต่างกันระหว่าง bridge กับ overhang คือ overhang เนี่ยไม่จำเป็นที่คุณจะต้องมีจุดต่อก็ได้
Bridge คือสะพานก็คือมีสองฝั่ง
ใช่ครับ
แต่ overhang เนี่ยอาจจะมีฝั่งเดียวก็ได้
ใช่เสร็จปุ๊บอันสุดท้ายเลยอ่ะอันนี้คือ retraction ก็คือว่าทุกครั้งที่เราพิมพ์ move หนึ่งเสร็จอะเราจะไปอีกที่หนึ่งอะถ้าเราพิมพ์เสร็จแล้วไปเลยอะมันจะเกิดเป็นสิ่งที่เรียกว่า stringing มันจะมีพลาสติกไม่สวยไม่สวยออกมาเต็มเลย
เป็นเส้นๆเล็ก
เป็นเส้นๆเล็กๆสาเหตุเพราะว่าเราพิมพ์เสร็จอะมันยังมีแรงดันในหัวอยู่ที่มันดันออกมาจากข้างบนใช่ไหมแล้วพอมันจบการที่เราจะขยับเพื่อไปพิมพ์อีกที่หนึ่งอะเราต้องดูดกลับก่อน ดูดพลาสติกคืนเพราะถ้าคุณไม่ดึงย้อนกลับแล้วคุณไปเลยอะโมเดลคุณไม่สวยแน่นอน
อ๋อ มันก็จะมีส่วนที่มันปริ้นออกมา
ใช่ test เนี้ยเป็นการ test retraction ในทุกๆ1ขีดขึ้นไปอ่ะผมสามารถเลือกในโปรแกรมได้ว่าให้มันเปลี่ยนค่า retraction เท่าไหร่แต่ว่าบังเอิญว่าอันเนี้ยมันสวยตั้งแต่อันแรกๆเลยผมก็เลยคิดว่าเอ้ยอันนี้แทบจะไม่ต้องมี retraction อะไรก็ได้ 0.1 มิลก็พอแล้วคือแต่ก่อนตอนที่ผมจูนน่ะที่คุณเจอผมเล่นเครื่องใหม่ๆผมปริ้นแมวเป็น100ตัวเพราะผมโปรแกรมไม่เป็นเว้ยผมไม่สามารถบอกได้ว่าแมวตัวที่1
อ๋อ
setting นี้นะแล้วแมวตัวที่2 setting นี้นะ
อ่าฮะ
ผมจะได้แบบทีเดียวเราไปนอนตื่นมาแม่งแมว10ตัวแล้วผมก็ได้เลือกว่าโอเคแมวตัวไหนสวยสุดถูกไหม
อ่า
แต่ว่ามันมีคนที่ฉลาดกว่านั้นไม่ต้องเสียเวลาปริ้นแมวทีละตัว ปริ้นอย่างนี้เลยแม่งเป็น
<laughs> อ๋อ
test เลยอันเดียวมึงได้10 test เลยสุดท้ายแล้วผมเป็นนักวิทยาศาสตร์ด้วยสิ่งนี้คือการทดลองเพื่อหาค่าที่ดีที่สุด
อืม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 
แล้วก็ถ้าเกิดคุณจูนทุกอย่างเสร็จปุ๊บให้จบด้วยการพิมพ์ลูกเต๋าอันนี้รู้กันอยู่แล้ว
ลูกเต๋านี่คือทีสิทธิ์เลยเหรอ่ะ
นี่ thesis เลย
โอ้โห
ใช่ลูกเต๋าคือ thesis ถ้าเกิด thesis คุณจบคุณพิมพ์อะไรก็ได้ละ
อ่า
เล่ามายาวขนาดนี้ สุดท้ายผมก็จูนไม่เสร็จเว้ย อย่างที่บอกอะสุดท้ายหัว 0.8 ผมจูนไม่เสร็จเพราะว่าพัดลมผมแรงไม่พอผมก็เลยอ่ะ ซื้อสู่หัว 0.6 มาเล่นต่อ ตอนแรกเราใจกล้าไงเราวิ่งแข่งวันแรกไปมาราธอนเลยไปทำไม fun run เด็กๆเขาเล่นกัน
อ่า อ่า
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ค้นพบว่าอ๋อกูวิ่งไม่จบ
ตอนนี้ก็เลยมาฮาฟมาราธอนแล้วกัน
ถามก่อน กลับมาที่ 0.6 ปรากฏว่าผมใช้เวลาต่ออีก2วันและนี่
และการจูน
และกระจุดเหมือนเดิมเลย แค่เล็กลงสุดท้ายหัว 0.6 ผมสำเร็จสิ่งนี้มีกำแพงแค่ชั้นเดียวนะเว้ยถ้าคุณใช้หัว 0.4 อ่ะคุณแค่จะขยำมันได้เลยเป็นกระดาษเลย
โอ้โห
แต่พอคุณขยับเป็น 0.6 แค่นั้นเองอ่ะเนี่ย
เออ
แม่งแข็งอย่างยิ่งกว่าลูกปิงปองอ่ะเอางี้ดีกว่า
เออ แข็งจริงแข็งจริงแข็งแต่ว่าเบาอ่ะ
ประหยัดพลาสติกด้วย
เออ
เพราะฉะนั้นน่ะใครที่เล่นเครื่องพิมพ์แล้วคุณยังไม่เคยขยับหัวพิมพ์ไปหัวใหญ่นะคุณพลาดหนักเลยมันเป็นเหมือนการขับรถที่แบบมึงเข้าใจมากกว่าเกียร์หนึ่งแล้วอะ ไปเกียร์สองแล้วโอ้ไปได้ด้วยวะเกียร์สอง
<laughs>
มีเกียร์อะไรมากกว่านี้แบบมีถึงเกียร์ห้าเลยเพื่อน เกียร์ห้าสำหรับผมนะคือการพิมพ์หลายสีถ้าเกียร์สามนี่ประมาณ treadmill
อ่าอ่าอ่า
treadmill นี่ไปเกียร์สามแล้วนะแต่เกียร์สองนี่คือเปลี่ยนหัว
อ๋อนี่พี่มาเกียร์สองแล้ว
เย้ ช่วงนี้ต้องเล่าให้ฟังว่าผมอินเรื่องงานไม้มากผมซื้ออุปกรณ์ช่างไม้ญี่ปุ่นมาเยอะมากเขาเรียกว่า hand tools woodworking เป็นศาสตร์ของการทำงานไม้ที่ใช้แค่มือเรากับอุปกรณ์ก็แค่เลื่อย สิ่วค้อน
อืม
ทำได้ทุกอย่างเลยเราก็เลยต้องเก็บให้มันแบบสะดวกหยิบง่ายใช้ง่ายตั้งแต่ช่วงแรกๆที่ผมจูนเครื่องเนี่ยผมก็ได้ประดิษฐ์โมเดลหนึ่งขึ้นมาโมเดลนี้เป็นโมเดลที่ผมวาดเองเอาไว้เพื่อแขวนเครื่องมือต่างๆของผมเนี่ยมันเริ่มต้นมาจากที่ว่ากูอยากแขวนอะไรบนชั้นเนี่ยแล้วแม่งไม่รู้จะแขวนยังไงเว้ย <laughs> แล้วก็เดินดูรอบไป shelf เลยแล้วก็แบบผมก็เอาไม้บรรทัดวัดปรากฏว่าไอ้ขอบเนี้ยแม่งมีพื้นที่ประมาณ8มิล9มิลเว้ยที่มันเผยขึ้นมาผมก็เฮ้ยผมใช้8มิล9มิลนั้นน่ะเกี่ยวได้ป่าวะกูทำตะขอได้ไหมวะผมก็มาลองวาดใน
อ่า
CAD ก็เลยเกิดเป็นแง่งนี้ขึ้นมาครับ
อ๋อเป็นแง่งที่เอาไว้เสียบเพื่อแฮง
เพื่อแฮงตอนแรกชิ้นนี้เป็นชิ้นเดียวกัน
อืม
มันเป็นชิ้นเดียวกันเลยเว้ยมันเป็นหนึ่งชิ้นจบแล้วผมก็ค้นพบว่า
<laughs> อะไร โอ้อะไร
เมื่อกี้ผมจะพูดคำว่าแล้วผมก็แบบหาไม่เจอเว้ยว่าผมจะพิมพ์ชิ้นเนี้ยมันขึ้นมายังไงด้วยชิ้นเดียวโดยไม่ให้มี overhang
อ๋อ
กูคิดไม่ออกแล้วก็พลิกกลับมา
ด้านนี้ก็ได้นี่หว่า
ไอ้ด้านนี้ก็ได้นี่หว่า <laughs> เอาว่าตอนนั้นยังคิดไม่ออกกูจะเอา2ชิ้นแม่งประกอบมันเป็นชิ้นเดียวให้ได้ผมก็เลยดีไซน์ร่องสำหรับรูอันหนึ่งเพื่อจะได้ที่เกี่ยวเพื่อเอาไว้วางเครื่องมือ ตอนนี้ผมทำโมเดลนี้เสร็จแล้วผมก็ตอกมันเข้าไปด้วยกันครั้งแรกผมตื่นเต้นมากว่าเฮ้ย มันแน่นปักเลยเว้ยหลังจากที่อันนี้ออกมาปุ๊บเว้ยเฮ้ยมันมีเครื่องมือบางอันของกูที่แม่งแบบเป็นอย่างเงี้ย
อ่าเป็นแท่งๆอ่า
แม่ งใส่อะไรวะใส่แม่งก็ร่วงก็เลยสร้าง DLC ออกมา
อ๋อ
ช่วงแรกที่ทำอันนี้ออกมาได้เรารู้สึกภูมิใจมากโหแม่งโคตรเท่แต่เช่นเดียวกันกับทุกอย่างในชีวิตครับเรา เริ่มทำอะไรได้เราคุ้นเคยชินกับอะไรเราก็เริ่มรู้สึกว่าเราต้องพัฒนา
มันธรรมดาไปละ
มันธรรมดาไปละ
อ่า
นะผมก็เลยให้โจทย์กับตัวเองว่าเอ้ยไหนๆเราก็ปริ้น creeper ไม่เสร็จละเรามาปริ้นอะไรที่เราได้ใช้ดีกว่า
อ่า
ก็จะปริ้นอันเนี้ยตอนแรกจะปริ้นอันเนี้ยแล้วผมก็คำนวณออกมาว่าผมจะปริ้นอันเนี้ย5อันผมก็ดูระยะเวลาแล้วโหแม่งเป็นวันเลยปริ้น5อันนี้เป็นวันผมก็เลยเฮ้ยทำยังไงดีวะเราจะทำยังไงให้มันปริ้นไวขึ้นผมก็เลยเริ่มปฏิบัติการดูดไขมันถ้าผมเปรียบเทียบอันเนี้ยเป็นมนุษย์อะตรงไหนวะที่มันเป็นไขมันผมก็เลยเจอว่าอ๋อตรงนี้น่าจะหนาไปตรงนี้น่าจะหนาไปอันนี้บางลงได้ไหมอะไรเงี้ยผมก็จูนทีละนิดทีละหน่อยพูดมาทั้งหมดเนี่ยคือจะสื่อว่าผมพิมพ์สำเร็จแล้วเว้ย
อืม
นี่นะฮะเดี๋ยวผมจะประกอบให้ดูตอนที่ผมทำครั้งแรกอะผมไม่รู้เลยว่าผมกำลังใช้การเชื่อมแบบไม้อยู่อันนี้เขาเรียกว่า dovetail ปกติการเชื่อมแบบนี้เขาใช้ในไม้นะแต่ว่าผมเอามาประยุกต์ใช้กับการพิมพ์สามมิติด้วยความที่มันแน่นมากอะถ้าเกิดผมเอาเนี้ยใส่ลงไปอะแล้วผมกดเลยอะมันจะหักเข้าใจไหมเพราะว่ามือเรามันแบบมันไม่ตรงเว้ยแต่ถ้าเกิดเราค่อยๆเล็งอะแล้วเราค่อยๆตอก
อ่าฮะ เออจริงว่ะ
เนียนแบบเนียนกิ๊บกิ๊บเว้ย
เนียนกิ๊บกิ๊บเลยอะ
เนียนกิ๊บกิ๊บเลยเหมือนพิมพ์มาชิ้นเดียวกันเลยและอันเนี้ยแม่งพิมพ์ไวกว่านี้แม่ง3 เท่าได้มั้ง
อ๋อเหรอ
นี่คุณดูการลดไขมันของผม
อ่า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 โหสุดยอด
นี่ เล็กลงเยอะไหม
เยอะเยอะมาก
แต่ครับแต่ทุกอย่างใช้งานได้เหมือนเดิมครับ
ว้า
ทุกฟังก์ชันยังคงอยู่
อ่าอ่า
โอเคอันนี้ก็เป็นการอัปเดตพิมพ์สามมิติของผมทั้งหมดที่คุณถามว่าผมทำอะไรมาบ้างช่วงนี้
ครับ ครับ เออเดี๋ยวมาคุยเรื่อง minecraft ก่อน
minecraft ในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะแจก Minecraft Creeper ตัวนี้ไปเลยถามว่าคุณมาดูซีรีส์เครื่องพิมพ์สามมิติ bosskerati ทำไมนะครับคอมเมนต์ไหนได้หัวใจเอา creeper ตัวนี้ไปเลยโอเคครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกัน คลิปต่อไปครับ ลืมพูดอย่างหนึ่ง
อ่าลืมพูดอย่างหนึ่ง
เดี๋ยวคนมันต้องทักแน่ว่าทรงผมพี่บอสเปลี่ยนไป
อ่า
ผมไปดัดผมมาครั้งแรกครับทุกคน <laughs> นี่เป็นการดัดผมครั้งแรกของชีวิตใครที่ไม่เคยดัดนะบอกก่อนเลยว่า
<laughs> อ๋อเหรอ
ไม่ต้องทำหรอกผมว่า เจ็บหัว